เรามาฟัง ในอีกสูตรหนึ่งเรื่องปฐมสัมมัตติยามสูตร ว่าด้วยสัมมัตติยาม ในที่นี้ก็หมายถึง อริยมรรคมีองค์8ข้อ151พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรม5ประการ แม้ฟังสัทธรรมอยู่ก็ไม่อาจยังลงสู่สัมมัตติยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรม5ประการอะไรบ้างคือ1วิพากษ์วิจารณ์คำพูด นะก็หมายถึงว่านั่นเรื่องอะไร นะ2วิพากษ์วิจารณ์ผู้พูด นะก็หมายถึงว่า พูดว่าผู้นั้นพูดเรื่องอะไรผู้นี้จะรู้อะไร 3วิพากษ์วิจารณ์ตน ก็หมายถึงว่าเรารู้หรือว่าคำพูดนั้นของเรามีน้ำหนักที่น่าเชื่อถือได้แค่ไหนกัน 4เป็นผู้มีจิตฟุ้งซ่านคือมีจิตไม่แน่วแน่ในการฟังธรรม 5มนสิการโดยไม่แยบคาย ภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แหละแม้ฟังสัทธรรมอยู่ก็ไม่อาจยังลงสู่สัมมัตติยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายส่วนบุคคลประกอบด้วยธรรม5ประการฟังสัทธรรมอยู่ เป็นผู้อาจยังลงสู่สัมมัตติยามในกุศลธรรมทั้งหลาย ธรรม5ประการนี้ก็คืออะไรบ้าง คือ1ไม่วิพากษ์วิจารณ์คำพูด 2ไม่วิพากษ์วิจารณ์ผู้พูด 3ไม่วิพากษ์วิจารณ์ตน 4เป็นผู้มีจิตไม่ฟุ้งซ่านคือมีจิตแน่วแน่ฟังธรรม 5มนสิการโดยแยบคาย ภิกษุทั้งหลายบุคคลประกอบด้วยธรรม5ประการนี้แล ฟังสัทธรรมอยู่เป็นผู้อาจยังลงสู่สัมมัตติยามในกุศลธรรมทั้งหลาย อันนี้จบสูตรหนึ่ง